เพื่อขยายพื้นที่บริการใกล้ชิดใกล้บ้านประหยัดเวลารักษาทันท่วงทีเข้าสู่ AEC ในปีต่อไป <S <S โรงพยาบาลเสลภูมิร่วมกับมหาวิทยาลัยราชัพร้อยเอ็ดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเสรลภูมิเทศบาลตำบลเกาะแก้วและเทศบาลตำบลท่าม่วงเปิดโรงพยาบาลเสลภูมิสาขามหาวิทยาลัยราชัพร้อยเอ็ดเพื่อบริการประชาชนทั่วไปและผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ในเขตเทศบาลตะบลเกาะแก้วท่าม่วงและตะบลใกล้เคียงรวมทั้งนักศึกษาและเจ้าหน้าที่มหาวิทยายลัยราชภัฏ1 0ร้เอ็ดเปิดบริการโดยทีมสหวิชาชีพแผนกผู้ป่วยนอกตรวจรักษาโรคทั่วไปโดยแพทย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินจ่ายยาโดยเภสัชกรตรวจรักษาฝันโดยทันตแพทย์นวดแผนไทยประครบด้วยสมุนไพรจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพร ที่ผลิตโดยโรงพยาบาลเสรลภูมิโรงพยาบาลเสรลภูมิสาขามาหาวิทยาลัยราชพสพร้อยเอ็ดตั้งอยู่ถนนสายร้อยเอ็ดพลทองห่างจากป้ายทางเข้ามาหาวิทยาลัยราชพสพร้อยเอ็ดประมาณ500เมตรซ้ายมือเปิดบริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา8นาฬิกาถึง20นาฬิกาเริ่มเปิดให้บริการวันที่9เดือน9คือวันที่9เดือนกันยายน2557เเป็นต้นไป